ดูสาวๆสาวๆ นี่ชุดนี่ก็ลูกพิกุลทองหมดเลยเนี่ยนี่แล้วเนี่ย กำลังเป็นสาว ตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าจะกำลังจะมารับนะ ตัวเนี้ย กับตัวนี้ ตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวลูกค้าจะมารับเอง กำลังเดินทางมา ชุดนี้ ต้องรออายุหมดเลย ใจร้อนไม่ได้ชุดนี้ ไม่ทิ้งสักตัวเลยนะแข้งอะเรื่องแข้งเรื่องเบอร์แข้งเรื่องเหลี่ยมเรื่องโครงสร้างไม่ทิ้งสักตัวเลย เป็นชุดลูกพิกุลทองหมดเลยแม่คัด ไม่มีเสียสักทีไม่มีเสียสักตัวเลย แข้งดีทุกตัว ชุดพวกนี้อายุดีๆสนุก ทั้งเหลี่ยมทั้งแข้งมีหมด เนี่ยถ้าถึงบอกแม่คัดเนี่ยมันจะพลาดยาก เพราะเราเน้นทำแบบไม่ได้เน้นเยอะเน้นทำแบบว่าชัวร์ๆ